สีสันสงขลานครินทร์เกมมาแล้วครับ ผมก็กลัวท่านผู้ชมจะเบื่อ วันนี้ขอเปลี่ยนแนวไปดูสีสันข้างๆสนามกันบ้าง ว่าท่านผู้ชมของผม ทั้งเขาและเธอทำอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่สระว่ายน้ำครับ ผมมาถึงที่นี่ก็ถึงบางอ้อแล้วล่ะครับ ว่าทำไมเด็กจุฬาถึงหัวดีหัวดี ก็เพราะรู้จักใช้ทุกวินาทีให้เป็นประโยชน์นั่นสิครับ ยามว่างๆน้องเขาก็เสริมสร้างจินตนาการผ่านตัวอักษรและลายเส้น แต่พอลงสนามเมื่อไหร่ โอ้ย ลีลาการเชียร์มันสุดยอดจริงๆ แวบไปที่สนามวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่กันบ้าง เสียงลือเสียงเล่าอ้างหนาหูเหลือเกิน ว่าที่นี่สบายสบาย ไอ้ผมก็คนหูหนักไม่ค่อยจะเชื่ออะไรง่ายๆ ต้องมาให้เห็นกับตา แต่ พอเห็นช่างกล้องคนนี้ สงสัยต้องคิดใหม่ ไม่รู้ว่าน้องเขาเพลียหรือว่าแอร์มันเย็นกันแน่ <laughs> เอ้ย ขอโทษครับขอโทษที่ทำให้ตื่น พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะน้อง เอ้า เกมการแข่งขันในสนามก็ว่ามันแล้ว คู่นี้ก็สวีทหวานไม่แพ้กัน ดูไป ชิมไป แม่ มันดีจริงๆ เห็นคนอื่นเขามีคู่กัน ว่าแล้วพ่อหนุ่มคนนี้ก็โทรหาแฟนทันที คงรายงานนะสิว่าตัวเองกำลังแอบดูอะไรอยู่ แม่ เอ๊ะ หรือว่าโทรหากิ๊ก อย่าให้เขาจับได้นะตัวเอง <laughs> สงสัยน้องๆอาสาสมัครกลุ่มนี้ถูกใช้งานหนักละครับ พอมีเวลาเลยของีบชาร์จแบตให้ตัวเอง โถโถโถ อากาศก็เย็น พื้นมันก็นุ่มนะ ใครจะอดใจไหว แม่ว่าแต่ใจร้ายจริงๆ ไม่เห็นชวนพี่บ้างเลย งอนแล้วนะเนี่ย ไปต่อกันที่สนามบาสครับ มาที่นี่ทีไรเป็นได้เรื่องทุกที โดยเฉพาะทีมบาสเกตบอลชายของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต แชมป์5สมัยติดต่อกันของเรา สายข่าวรายงานว่าขนเอานักบาสต่างชาติมาด้วย พอผมไปถึงอยากจะดู แม่ไปนั่งอยู่มานั่งสำรองซะงั้น ชักสงสัยว่าทำไมไม่ยักกันลงสนาม อ้อ ก็แต้มมันขาดลอยสักขนาดนี้ พวกพี่ๆเลยขอเก็บแรงไว้สแลมดังรอบต่อไปใช่ไหมล่ะครับ พี่ละเพลีย จากกีฬาในร่มไปกีฬากลางแจ้งกันบ้างนะครับ ที่สนามอื่นๆได้ยินนักกีฬาบ่นกันนักหนาว่าอากาศมันร้อน แต่น้องๆนักเปตองกลุ่มนี้ยืนยันเสียงแข็งว่าไม่จริงไม่จริง อากาศที่นี่เย็นสบายจะตายไป โธ่โธ่โธ่พ่อคุณ ก็พวกพี่เล่นมีพัดลมไอน้ำเป็นตัวช่วยนี่นา แม่ถึงว่าทำไมบ้านพี่อากาศเย็น ถ้ามีรางวัลกรรมการมารยาทยอดเยี่ยมหลักก็ ผมขอเสนอชื่อกรรมการท่านนี้ครับ
ครับขออนุญาตนักกีฬาครับครับขออนุญาตนักกีฬาครับครับขออนุญาตนักกีฬาครับ
เก็บตกคนมาก็เยอะ นักกีฬาก็ไม่ใช่น้อย ตามไปเก็บภาพพาหนะของนักกีฬากันบ้างดีกว่าครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันของการแข่งขันใช่ไหมล่ะครับ มีทั้งรถเล็ก รถใหญ่ รถเจ้าภาพ รถไฟฟ้ามหานเธอก็มีนะ บางคันติดแอร์เย็นฉ่ำ บางคันใช้แอร์ธรรมชาติ มาจากทั่วทุกสารทิศ จากต่างประเทศก็มี ส่วนคันนี้มาไกลที่สุดเลยครับ แล้วพบกันใหม่กับสีสันสงขลานครินทร์เกมนะครับ
รถโผล่มา